ช่วงฤดูฝนพืชผักเรามักจะเป็นโรคเกี่ยวกับเชื้อรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นราสนิมราน้ำค้างแอนแทรคโนสต่างๆ อันนี้คือราสนิมของต้นฟิกมะเดื่อฝรั่งค่ะ ซึ่งเราต้องเก็บทำลาย เพราะว่าเขาจะมีสปอร์แล้วก็ปล่อยสปอร์แล้วก็จะติด เนี่ยค่ะ จะติดต่อกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราจะต้องใช้ลามีน่าแบซิลัสทับซิลิสซึ่งเป็นชีวภัณฑ์ช่วยกำจัดเชื้อราและแบคทีเรีย มีประโยชน์ต่อพืชจะอยู่ในรูปของผงสปอร์ซึ่งเป็นสูตรแห้งละลายน้ำได้ง่าย ผสมน้ำลดลงหลุมปลูกหรือฉีดพ่น สามารถป้องกันกำจัดเชื้อราและแบคทีเรียได้หลายชนิด โรคใบเหลืองกรอบโรคใบจุด โรคเถาแตกโคนเน่า โรคดอกเน่า ดอกร่วง เป็นเชื้อราหรือราสนิม อัตราการใช้ 1 ช้อนหรือ 3 กรัมต่อน้ำ 1 ลิตร รดหลุมปลูกและฉีดพ่นทุก 7-10 วัน แนะนำให้ฉีดพ่นช่วงเย็นๆหรือค่ำนะคะ เพื่อให้เชื้อแบซิลัสแทปซิลิสเนี่ยสามารถทำงานได้ดีค่ะ สนใจกดดูที่พิกัดตะกร้าได้เลยนะคะ